เข้าประเด็นหลักของเราเลยแล้วกันนะครับ ตามหัวข้อเลยว่า บิ๊กโจ๊กนะครับดับเครื่องชนนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางผู้การแต้ม มาอัดคลิปนะครับ บอกอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ย ถ้าเกิดผู้การแต้มเป็นบิ๊กโจ๊กจะทำตัวให้เงียบที่สุดถึงเงียบมากที่สุดนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวไปชมคลิปผู้การแต้มครับ
คุณจะเสียความรู้สึกกับนายกครับ นั้นผลดีไม่มีเลยครับ ถ้าผมเป็นบิ๊กโจ๊ก ผมจะเงียบที่สุด ผมจะหาพยานหลักฐานสู้เขาที่สุด การที่ส่ง องคาพยพและมีอะไรหลุดออกมาอะไรต่างๆจะเป็นวิธีฝีมือใครก็แล้วแต่ไม่มีผลดีต่อ บิ๊กโจ๊กทั้งสิ้นครับ นะครับและที่สำคัญที่สุด บางเรื่องไปพาดพิงผู้หลักผู้ใหญ่และบุคคลอื่น ผมว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวและต่อไปใครก็จะทำงานด้วยเขาก็กลัว ว่าทำวันนี้เดี๋ยววันหลังก็จะเปิดเผยอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นผมมองว่าไม่เป็นผลดี ต่อบิ๊กโจ๊กเลยครับ รองโจ๊กก็ได้มีการแถลงข่าว หลายเรื่อง แล้วก็ พูดถึงว่าอันแรกบอกว่าจะฟ้อง ท่านนายกรัฐมนตรี ผมคิดว่าจะฟ้องนายกรัฐมนตรีมีเรื่องเดียว เรื่องการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ เรื่องอื่นรู้สึกจะฟ้องไม่ได้ มีเรื่องเดียวครับก็คือหนึ่งห้าเจ็ด ที่บิ๊กโจ๊กอ้างว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยกระทำผิดกฎหมายไม่ถูกต้องตามกฎระเบียบ ผมจะเท้าความหน่อยครับ เมื่อประมาณเดือนหรือสองเดือนที่แล้ว ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่ง ให้ผบตร และรองโจ๊ก ไป ช่วยราชการที่สำนักนายกครับ การไปช่วยราชการที่สำนักนายกนะครับผบตรยังเป็นผบตรอยู่ครับ รองโจ๊ก ยังเป็นรองผบตรอยู่ครับ เพียงแต่ไปห้วยช่วยทำงานแต่นี้เมื่อไม่มีผบตร เขาต้องแต่งตั้งคนที่อาวุโสสูงสุดมารักษาการผบตรครับที่ผมเกริ่นนำนี่ยังไงเพราะเดี๋ยวมันจะเกี่ยวโยงกันสิ่งที่ผมจะพูดและผมจะพูดหลักกฎหมายครับ ผมมีความรู้พอสมควร แต่นี้รองโจ๊กบอกว่า จะฟ้องนายกในข้อหาผมคิดว่าหนึ่งห้าเจ็ด คำสั่งที่ให้รองโจ๊ก กับบิ๊กต่อไปช่วยสำนักนายก ท่านไปดูคำสั่งที่เขียนไว้ มันเป็นคำสั่งเดียวที่ออกให้ไปช่วยเนี่ยเขียนยาวมาก สองหน้ากระดาษหรือสามหน้ากระดาษ แล้วเพื่อนของเพื่อนผมที่เป็นอัยการเนี่ยเป็นคนร่างตัวนี้ เขาเท้าความครับ ความร้าวฉานตั้งก่อนการแต่งตั้งผบตร ก็พูดถึงความแตกแยกความสามัคคีของใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สามเหตุผลที่เอามาย้ายเพื่อสะดวกในการทำการกระบวนการสืบสวนสอบสวน มันจะได้ไม่ต้องมี ผู้มีอิทธิพลหรือมีผู้ บังคับบัญชาอะไรไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน อันที่สี่ที่ย้ายไปก็อ้างเรื่องความมั่นคง เพราะถ้าคุณมีความแตกแยกแตกความสามัคคีกัน คุณก็ไม่ทำงานพอไม่ทำงานผลกระทบมันตกกับประชาชนพอตกกับประชาชนมันก็ไปกระทบกับรัฐบาลดังนั้นเขาเรียกว่ามันกระทบต่อความมั่นคง ดังนั้นคำสั่งอันเนี้ยผมถามว่านายกกระทำความผิดไหมไม่ใช่ครับไม่มี ไม่มีการผิดหน้าเจ็ด ไม่เป็นการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ผมยังไม่เห็นช่องครับ คุณจะเสียความรู้สึกกับนายกครับ นั้นผลดีไม่มีเลยครับ ถ้าผมเป็นบิ๊กโจ๊ก ผมจะเงียบที่สุด ผมจะหาพยานหลักฐานสู้เขาที่สุด การที่ส่ง องคาพยพและมีอะไรหลุดออกมาอะไรต่างๆจะเป็นวิธีฝีมือใครก็แล้วแต่ไม่มีผลดีต่อ บิ๊กโจ๊กทั้งสิ้นครับ นะครับและที่สำคัญที่สุด บางเรื่องไปพาดพิงผู้หลักผู้ใหญ่และบุคคลอื่น ผมว่า สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวและต่อไปใครก็จะทำงานด้วยเขาก็กลัว ว่าทำวันนี้เดี๋ยววันหลังก็จะเปิดเผยอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นผมมองว่าไม่เป็นผลดี ต่อบิ๊กโจ๊กเลยครับรองโจ๊กตอนเนี้ย ก็เข้าโบราณก็เหมือนกับเข้าตาจนแต่ไม่ใช่ อับจนนะครับเข้าตาจนเหมือนโบราณอ่ะคือทุกอย่างลุมเล้าหมดก็ต้องต่อสู้ รองโจ๊กก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่มีโอกาสที่จะต่อสู้อยู่ นะครับแต่ต้องหาพยานหลักฐานมาหักล้างให้ได้ มาหักล้างคำกล่าวหาเขาให้ได้ถ้าหักล้างไม่ได้ก็เหนื่อยครับ ครับก็มีคนถามว่า และรองโจ๊ก จะเป็นผบตรได้ไหมผมก็บอกก็ไปดูคดีความระยะเวลาที่จะต้องสู้กันที่ศาลนั้นมีอะไรแต่ถ้ายกว่ารองโจ๊กถูกหมดไม่สะอาดบริสุทธิ์หมดก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมานะครับมาเป็นผบตรได้แต่ถ้าระยะเวลามันไม่ได้มันก็ไม่ได้ครับ ก็เลยเล่าให้มีน้องฟังครับ
ผู้การแต้มวิเคราะห์นะครับว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยเข้าตาจนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผู้การแต้มเป็นบิ๊กโจ๊กเนี่ย จะทำตัวให้เงียบที่สุดแล้วก็พยายามต่อสู้คดีเพราะว่าตอนแต่ว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊ก ไม่เงียบไง
ค่ะ
เรียกว่าดับเครื่องชนเลยนะครับชนทั้งในส่วนของวันก่อนไปร้องเอาผิดนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีทิ้งท้ายด้วยอีก สามสี่ วันข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาร้องเอาผิดนายกอีกในข้อหาอื่นไอ้นี่คือเปิดแนวรบนายกละแนวรบที่สองเนี่ยเปิดแนวรบกรรมการปปชไปแฉในทำนองว่ามีใบสั่งในการแต่งตั้งกรรมการปปชลากไปถึงสวอีกนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเปิดแนวรบพาดพิงไปถึงนายพลปอปลาซึ่งล่าสุดเนี่ยทางบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรเนี่ยออกมาบอกแล้วว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องที่บิ๊กโจ๊กออกมาแฉเท่ากับว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลายทำตัวเองเนี่ยให้เป็นกามิกาเซ่ละพร้อมที่จะแบบ พุ่งชนทุกอย่างนะครับที่ขวางหน้าอันนี้คือในส่วนของผู้การแต้มนะครับ